สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณนันทนีติดใจประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาค่ะวันนี้นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มอยู่ดูแลคุณผู้ฟังนะคะในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทาง ยี่สิบสาม สถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังผ่านทางหอกระจายข่าว เสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยค่ะวันนี้นิดหน่อยก็มีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยค่ะรวมไปถึงท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะก็จะมาพบกับคุณผู้ฟังในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยช่วงแรกของรายการช่วงนี้ค่ะติดตามกันก่อนเลยนะคะกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าอากาศค่อนข้างร้อนแล้วเนาะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วนะคะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างในพื้นที่ ภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอื่นๆของประเทศไทยเนี่ย แหมช่วงนี้เรียกได้ว่าช่วงกลางวันเนี่ยนะคะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวมาดูอุณหภูมิกันนิดนึงค่ะ อุณหภูมิในช่วงนี้นะคะสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็ ในพื้นที่ยอดดอยนะคะในช่วงนี้เนี่ยยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ ในพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิช่วงกลางวันกับกลางคืนค่อนข้างจะแตกต่างกันมากค่ะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ มีคำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะฝากคุณผู้ฟังดูแลสุขภาพกันด้วยในช่วงนี้ถ้าหากว่าช่วงกลางวันต้องทำงานกลางแจ้งนะคะอันนี้แนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆเนาะแล้วก็ อย่าลืมนะคะก็นอกจากทำงานกลางแจ้งแล้วเนี่ยนะคะให้พักเข้าร่มหน่อยนะเพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ส่วน พี่น้องเกษตรกรนะคะที่ เลี้ยงสัตว์นะคะก็แนะนำให้ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนด้วยนะคะอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงปรับตัวไม่ทันแล้วก็อ่อนแออาจจะทำให้เป็นโรคได้ง่ายนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้อาจจะมีฝนฟ้าคะนองค่ะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องเกษตรกรควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากสภาวะอากาศดังกล่าวด้วยนะคะส่วนผลผลิตทางการเกษตรที่แก่ดีแล้ว ก็ควรรีบเก็บเกี่ยวนะคะไม่ควรปล่อยทิ้งไว้กลางแจ้งเพราะว่าอาจจะเปียกชื้นแล้วก็ได้รับความเสียหายได้นะคะส่วนผู้ที่ปลูกไม้ผลควรผูกยึดแล้วก็ค้ำยันกิ่งแล้วก็ลำต้นของไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรงค่ะเพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักและต้นโค่นล้มเมื่อมีลมแรงนะคะอันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะเพราะว่าอย่างในพื้นที่จังหวัดพิจิตรก็ยังไงในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะก็จะได้รับผลกระทบจาก ฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะในช่วงแรกของรายการผ่านไปแล้วมาติดตามอีกหนึ่งช่วงของรายการนั่นก็คือช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมารอคุณผู้ฟังอยู่แล้วติดตามกันได้เลยนะคะกับคุณนันทนีติบใจท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคนสวยของเราติดตามรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยค่ะพบกันนะคะกับช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะเช้าวันนี้อยู่กับนันทนีติบใจนะคะเราพบกันเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ ในช่วงแรกของรายการนะคะวันนี้ หยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะเป็นเรื่อง ของรัฐบาลนะคะเมื่อวานนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะท่านได้แสดงวิสัยทัศน์ประเทศไทย Ignite Thailand ค่ะที่เขาเรียกว่าเป็นการจุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่งนะคะซึ่งท่านบอกว่าที่ผ่านมาความขัดแย้งแล้วก็ปัญหาการเมืองในประเทศช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยบดบังศักยภาพแสงสว่างของประเทศไทยนะคะก็จะเห็นได้ว่าในช่วงตั้งแต่หกเดือนที่รัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศความสงบความสมัครสมานสามัคคีความร่วมมือร่วมใจกันของทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะให้ชาวโลกรู้ว่าแสงสว่างของประเทศไทยเกิดขึ้นแล้วนะคะ โดยรัฐบาลมีการตั้งเป้าประเทศไทยจะก้าวไปเป็นหนึ่งของภูมิภาคนี่เป็นที่หนึ่งของภูมิภาคเลยนะคะด้วยข้อได้เปรียบของประเทศไทยทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวสภาพภูมิอากาศที่อบอุ่นตลอดปีโครงสร้างที่พร้อมจะต่อยอดและที่สำคัญก็คือศักยภาพของคนไทยค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าววิสัยทัศน์ทั้งหมดเนี่ยแปดด้านด้วยกันนะคะด้านที่หนึ่งก็คือการประกาศตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าประเทศไทยนี่มีขนาดพื้นที่เป็น อันดับที่ ห้าสิบ ของโลกนะคะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนอยู่ในอันดับที่ แปด ของโลก และอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ถือได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับคนไทยมากกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนประชากร เนื่องจากว่ารายได้หลักของคนไทยมาจากการท่องเที่ยว คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยกว่า สองจุดสาม ล้านบาทนะคะ ล้านล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีเลยทีเดียวค่ะ รัฐบาลก็ได้มีการเฟ้นหาซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ชูจุดขายที่เป็นเสน่ห์ของคนไทยของประเทศไทยให้โดดเด่นในสายตาของประชาคมโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะวัฒนธรรม งานเทศกาล คอนเสิร์ต งานภาพยนตร์ ศิลปะอาหาร และที่น่าจับตามองก็คือทางด้านกีฬา และศิลปะป้องกันตัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ของคนไทย รวมถึงจะผลักดันบางจังหวัดให้เป็นมรดกโลกนะคะ อย่างเช่นจังหวัดน่านนั่นเองนะคะ พร้อมทั้งจะมีการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเวลาเปิดปิดของสถานบริการ การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมไปถึงการแก้ไขภาษีสำหรับการจัดงานหรือว่าการแข่งขันต่างๆนะคะ เพื่อที่จะรองรับการเป็นโฮมสเตย์ของคนทั่วโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็จะ ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์แล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่ารัฐบาลจะผลักดันอุตสาหกรรมสาธารณสุขเนี่ยให้เป็นศูนย์ดูแลสุขภาพครบวงจรของโลก ด้วยระบบการรักษาพยาบาลของไทยเนี่ยมีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ ชื่อเสียงในโด่งดังไปไกลมากของเรามีการนวดแผนไทยโบราณนะคะ ที่วัดโพเนี่ยขึ้นชื่อมาก แล้วก็มีข้อมูลนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพเนี่ยสร้างเม็ดเงินได้กว่า สี่หมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนะคะ นอกจากนี้ยังผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านอาหารด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่าประเทศไทยมีจุดแข็งทางด้านภูมิศาสตร์ ภูมิสภาพอากาศ ก็จะทำให้ อาหารการกินของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากนะคะ นอกจากนี้รัฐบาลจะยกระดับคุณภาพอาหารทั้งอาหารฮาลาล อาหารสำหรับผู้ป่วย อาหารชนิดพิเศษ แล้วก็จะมีการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยให้ไปเปิดร้านอาหารในต่างประเทศมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการบิน เพราะว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั่วโลกให้เชื่อมถึงกัน ด้วยจุดแข็งทางภูมิศาสตร์ที่รายล้อมไปด้วยประชากรกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านคนนะคะ ติดอันดับ ห้า ของประชากรโลกนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านของศูนย์กลางทางด้านการขนส่งภูมิภาคนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นโลจิสติกฮับที่สำคัญที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลจะผลักดัน โดยเฉพาะระบบรางการพัฒนารถไฟรางคู่ จะมีการเพิ่มระยะทางอีก สองพัน กิโลเมตร ที่จะทำให้ระบบรางระหว่างเมือง แล้วก็ ระยะทาง ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยจะทำให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ก็ถือได้ว่า รัฐบาลจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะ จะเป็นแหล่งศูนย์กลางผลิตยานยนต์แห่งอนาคตด้วย รัฐบาลตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์แห่งอนาคต มีเป้าหมาย จะได้แผนการลงทุนกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทเนี่ยนะคะ ก็มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมรถ อี วี รถที่ใช้ไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ พร้อมกับจะให้เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัล ตั้งเป้าดึงอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนี่นะคะ ให้มาขยายธุรกิจในประเทศไทยค่ะ และก็จะให้ประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางทางการเงิน เพราะว่ารัฐบาลตั้งเป้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ไทยนะคะ เอ่อ เป็นศูนย์กลางทางการเงินขับเคลื่อนโดยระบบการเงินที่แข็งแกร่งค่ะนะคะ นอกจากนี้ก็จะเพิ่มระบบการเงินเพื่อความยั่งยืน ซึ่งในอนาคตก็จะมีหน่วยงานที่ทางด้าน อ่า ออกการออกกฎหมาย ออกกฎระเบียบต่างๆ รองรับการก้าวไปสู่ยุคการเงินสมัยใหม่เช่นกันนะคะ นายกบอกว่ารัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ให้มีการเลือกเพศสภาพ เลือกประกอบอาชีพได้ จะมีการเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจค่ะ ขณะเดียวกันวัฒนธรรมไทยก็จะต้องเปิดกว้าง แล้วก็จะมีการต่อยอดนะคะ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่มีความสำคัญสำหรับคนไทยนะคะ ปีของ เจ็ดสิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะต้องทำบ้านเมืองให้สะอาด ยาเสพติดต้องหมดไป จะต้องพัฒนาเปิดการเรียนสองภาษานะคะ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยที่จะมีความสำคัญ ท่านก็บอกไว้อย่างนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ทีมงานต้องมาขับเคลื่อนเพื่อให้มีความแข็งแกร่ง และก็พร้อมจะเดินไปด้วยกัน ส่งต่ออนาคตที่ดีให้ให้กับลูกหลานของพวกเรานะคะ นี่เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะคะ นันทนีหยิบมาพูดคุยกันในช่วงแรกของรายการค่ะ ฟังข่าวใกล้ตัวบ้านเรานะคะ คุณผู้ฟังคะเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ประกาศ ว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็คาดว่าปีนี้อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าปกติ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยคาดว่าจะอยู่ใน ห้า จังหวัดนะคะ แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก และอุดรธานี ห้า จังหวัดนี้คาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงมากกว่า สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะมีการทำลายสถิติร้อนที่สุดของประเทศไทยที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เคยเกิดขึ้นสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสนะคะ คุณผู้ฟังจะสังเกตนะคะว่าเวลาประเทศไทยได้ประกาศสิ้นสุดฤดูหนาวแล้วก็เข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยเขาจะวัดเกณฑ์ในตอนกลางวันนะคะประเทศไทยเนี่ยจะมีความร้อนต่อเนื่องถ้าหากว่าอุณหภูมิสูงมากกว่า สามสิบห้า องศาเนี่ย ก็ถือว่า เข้าสู่ฤดูร้อนได้แล้วนะคะแล้วก็จะจะมีความร้อนมากขึ้นในช่วงกลางวันกลางคืนก็อาจจะมีอาการเย็นนิดๆนะคะก็คาดว่าฤดูร้อนเนี่ยจะสิ้นสุด ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะคะก็เขาวัดอากาศร้อนเขาวัดแบบนี้นะคะว่าอากาศร้อนเนี่ย อุณหภูมิจะ อยู่ที่ สามสิบห้าถึง สามสิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะอันนี้เป็นอากาศร้อนแต่ถ้าเป็นอากาศร้อนจัดนะคะ very hot เนี่ยอุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะก็ระมัดระวังนะคะสภาพของดินฟ้าอากาศด้วยอากาศแปรปรวน มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะใครที่อยู่บ้านเรือนไม่ค่อยจะแข็งแรงเนี่ยต้องทำการเร่งซ่อมแล้วก็ปรับปรุงค่ะรวมทั้งป้ายโฆษณาต่างๆนะคะก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะใครที่เกี่ยวข้องก็ลองตรวจอยู่ในสภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยค่ะ เอาละค่ะอีกเรื่องนึงที่หยิบมาฝากกันในช่วงนี้นะคะ บึงสีไฟของเราตอนนี้สวยงามมากจริงๆนะคะถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สังเกตได้ว่าในแต่ละวันในช่วงเย็นเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนไปพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะมากเลยสวยมากนะคะน้ำนี่เต็มบึงหญ้านี่เขียวขจีเลยแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินที่ริมบึงสีไฟในบรรยากาศโรแมนติกมากนะคะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้ค่ะอบจ.พิจิตรร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์พิจิตรนะคะจัดกิจกรรมงานแสดงบอลลูนและว่าวไทยที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรของเราค่ะข่าวนี้ก็ฝากไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่านที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวชื่นชอบการถ่ายภาพเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่างานนี้ห้ามพลาดพลาดไม่ได้เลยพลาดแล้วจะเสียดายพลาดแล้วจะเสียใจพลาดแล้วก็จะเสียโอกาสด้วยนะคะขอบคุณนะคะข้อมูลนี้จากนายกอบจ.พิจิตรค่ะท่านพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ท่านก็แจ้งข่าวนี้มานะคะพร้อมกับท่านผอ.สำนักงานททท.สำนักงานนครสวรรค์นะคะคุณสุชารัตน์แสงอรุณค่ะท่านบอกว่าการ จัดงานครั้งนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันของอบจ.พิจิตรกับททท.นครสวรรค์ค่ะในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์บึงสีไฟนะคะก็ได้มีการกำหนดจัดงานสายลมแห่งความสุขขึ้นนะคะการแสดงบอลลูนแล้วก็ว่าวไทยค่ะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือเริ่มในวันเสาร์อาทิตย์นี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ ในงานนะคะคุณผู้ฟังจะได้ชมการแสดงว่าวไทย มีการแสดงบอลลูน มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม สินค้าชุมชน มีงานประดิษฐ์งานฝีมืองานแฮนด์เมด กิจกรรมการสาธิตการทำว่าวนะคะ แล้วก็ การแสดงดนตรีโฟล์กซอง แซกโซโฟนเนี่ยใครที่ชอบฟังดนตรีในช่วงเบาๆเย็นๆ บรรยากาศสบายๆเนี่ยไปฟังกันได้เลย เพลงแบบคลาสสิกนะคะ ในสไตล์แบบดนตรีในสวนเนี่ยค่ะ ไปเพลิดเพลินกันนะคะ แต่งตัวน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกับบอลลูนสวยๆด้วย บรรยากาศแบบความสุขสนุกสนานนะคะ แบบครอบครัวก็ไปกันได้ค่ะ อบอุ่น แบบคู่รักก็หวานแหววก็ดีเหมือนกันนะคะ ใครสนใจที่มีความสามารถในการถ่ายภาพก็ถ่ายภาพประกวดชิงรางวัลได้ งานนี้บอกเลยนะคะว่าเที่ยวฟรีแล้วก็ชมฟรีด้วยนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านค่ะ ในช่วงเย็นของวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยในช่วง ห้าโมงเย็นก็จะมีการทดสอบนะคะ ทีมงานเขาจะมีการทดสอบนำระบบบอลลูนขึ้นฟ้าให้หลายๆท่านที่ชื่นชอบนะคะ การถ่ายรูปเนี่ยไปถ่ายกันได้นะคะ ใครสนใจเนี่ยรีบไปถ่ายก่อนเขาเลยนะคะ เขาจะทดสอบ ประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็จะมีการแสดงดนตรีโฟล์กซองแล้วก็แซกโซโฟนเบาๆด้วยนะคะ ก็ ก็ไปชมกันค่ะ เน้นย้ำนะคะ อย่าลืมก็แล้วกันค่ะ วันนี้ตอนเย็นจะมีการทดสอบนำระบบบอลลูนขึ้นให้คุณผู้ฟังได้ถ่ายรูปกัน สามสิบ นาที ส่วนการเปิดงานนะคะ อย่างเป็นทางการก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะมีการเปิดงานก็ไปกันได้ค่ะ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันนะคะ และก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะแสดงความจงรักภักดีนะคะ คุณผู้ฟังจะสวมใส่เสื้อเหลืองหรือว่าเสื้อหลากสีสันไปก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนแต่งตัวสวยๆนะคะ ไปถ่ายรูปกับสนามหญ้าสีเขียวๆ ไฟประดับที่งดงามในงานบอลลูนแล้วก็ว่าวไทยที่บึงสีไฟกันค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาในช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกับนันทนีติบใจแล้วนะคะ มอบหน้าที่นี้ให้กับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มกันต่อ ศุกร์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะกับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกันทุกเช้าวันศุกร์ในรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามแบบนี้ละค่ะคุณผู้ฟังอ้าวติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่นิดหน่อยนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายกิจกรรมค่ะจัดขึ้นพาคุณผู้ฟังไปติดตามการรวมพลังจิตอาสาร่วมพัฒนาบึงสีไฟค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านอดิเทพกมลเวชนะคะพร้อมด้วยท่านประภัสสรศรีสมุทรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรแล้วก็ยังมีทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมามีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐแล้วก็ประชาชนจิตอาสาพระราชทานค่ะไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟ ในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะที่บริเวณแก้มลิงบึงสีไฟ ด้านหลังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพิจิตรนะคะซึ่งภายในงานเนี่ยท่านผู้ว่าอดิเทพก็ได้กล่าวคำปฏิญาณนะคะนำกล่าวคำปฏิญาณจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ได้ร่วมกันรดน้ำต้นไม้นะคะมีการทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบด้วยเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนนะคะรวมถึงเป็นกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันทำความดีเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะที่องค์พระมหากษัตริย์ของเรานะคะพระองค์ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทยนั่นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมพาไปติดตามกิจกรรมทางด้านศาสนาค่ะทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะก็ได้นำกิจกรรมทางศาสนาสู่เยาวชนมีการจัดโครงการประกวดบรรยายธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัดด้วยนะคะกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ศาลาการประเรียนวัดขมังอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งก็ มีการจัดงานนี้ขึ้นตามนโยบายของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะอยากที่จะให้ น้องๆเด็กและเยาวชนนะคะได้เป็นคนดีคนเก่งคนมีความสุขเพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างศาสนากับประชาชนอาศัยวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละค่ะได้รณรงค์ให้น้องๆเด็กและเยาวชนรวมไปถึงประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ ยังมีการฝึกฝนนะคะเป็นการฝึกฝนทักษะการพูดต่อที่ชุมชนกันด้วยทีนี้ในการประกวดบรรยายธรรมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็มีการประกวดทั้งหมดสี่ช่วงชั้นด้วยกันมีน้องๆนักเรียนเข้าประกวดบรรยายธรรมสามสิบสี่คนนะคะจากสถานศึกษาสิบสองแห่งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์หนึ่งแห่งแล้วก็มีการทำการคัดเลือกนะคะให้ ให้ได้ช่วงชั้นละสามคนรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนด้วยกันเพื่อที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับภาคสิบแปดคณะสงฆ์ต่อไปนั่นเองนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญเรียกได้ว่าเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะปลูกฝังกันไว้เลยตั้งแต่เด็กๆช่วยขัดเกลาน้องๆให้เป็นคนดีของสังคมไทยตั้งแต่เด็กๆนั่นเองนะคะอ่ะนี่เป็นกิจกรรมเด่นๆที่คัดเลือกมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่นำมาฝากกันก็คือเรื่องราวนโยบายของรัฐบาลค่ะติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับนโยบายรัฐบาลในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้จะพาไปติดตามทางด้านของคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการเห็นชอบเกี่ยวกับโครงการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาชีพนะคะที่ มีความต้องการค่อนข้างสูงในประเทศไทยซึ่งที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะก็เห็นชอบในหลักการโครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพเพื่อเวชศาสตร์ครอบครัวตอบสนองต่อระบบสุขภาพปฐมภูมิทั่วไทยพร้อมอนุมัติรายการผูกพันนะคะก็เป็นการเอ่อเรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับงบประมาณเนี่ยแหละค่ะที่มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปทีนี้สำหรับโครงการผลิตแพทย์นะคะตั้งเป้าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยงบประมาณอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทกว่าๆนะคะแล้วก็ตั้งเป้าในการผลิตแพทย์ที่เป็น บุคลากรทางการแพทย์นะคะมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและสหวิชาชีพ เก้า สาขาด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นแพทย์เวชศาสตร์พยาบาลนักวิชาการสาธารณสุขผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยสาธารณสุขทันตแพทย์เภสัชกรนักฉุกเฉินทางการแพทย์นะคะและแพทย์แผนไทยก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่คาดว่าจะสามารถผลิตบุคลากรทางการแพทย์ได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน คนค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้น น้องๆหนูๆนะคะใคร <laughs> คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆหลานๆนะคะอยากที่จะให้เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลนะคะหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์แนะนำเลยนะคะแนะนำเลยให้เรียนสายนี้นะคะเพราะว่า มีตำแหน่งงานรองรับแล้วก็เป็นที่ต้องการนะคะของ ปัจจุบันนั่นเองนะคะอ่ะก็วันนี้นะคะคุณผู้ฟังเรื่องนี้ต้องขยายนโยบายรัฐบาลนำมาฝากคุณผู้ฟังเรียบร้อยแล้วดูเวลาแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วละค่ะเชิญชวนไปเที่ยวงานกันนิดนึงก็แล้วกันสำหรับงานประเพณีปิดทองไหว้พระขึ้นเขาเพ็ญเดือนสามวัดเขารูปช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะใครที่เคยไปเดินขึ้นเขา ขึ้นบันไดแล้วเนี่ยนะคะ สี่ร้อยยี่สิบแปด ขั้นเนาะปีนี้เชิญชวนไปนะคะเพราะว่าเป็นงานประจำปีจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้วก็จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ที่สำคัญเลยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะก็จะมีไฮไลท์สำคัญพิธีตักบาตรพระอรหันต์นะคะแล้วก็จะมีการแสดงประกอบแสงสีเสียง Light and Sound ด้วยนะคะก็ชวนไปชมกันช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะมีพิธีแห่ผ้าห่มพระมหาธาตุเจดีย์ปฐวีปิฎกนะคะก็เชิญชวนกันด้วยนอกจากนี้ภายในงานนะคะก็จะมีการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดพระรามาบำราบมารแล้วก็มีการแสดงนาฏยลีลา วิถีชีวิตท้องถิ่นไทยมีการแสดงนาฏศิลป์ไทยด้วยรวมไปถึงการแสดงมหรสพต่างๆลิเกภาพยนตร์ให้ชมทุกค่ำคืนค่ะอ่ะยังไงเชิญชวนกันนะคะที่วัดเขารูปช้างตำบลดงป่าคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิริด้วยนะคะพบกันที่นี่ที่เดิมเวลาเดิม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาค่ะวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณเครือข่ายอปมชค่ะ ที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลเลยวันนี้จากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ